เอาแล้วไต่ไปไต่มาจังใดไปพ่อน้องนะโมละบัดนี่ฮะไปจังใดคือมาพ่อน้อง <laughs> แต่กี้ไปอยู่บ่องใดบ่ทันเห็นน้องนี่ฮะโอ้กล้วยเต็มเลยบ่กินติพูดอะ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  <laughs> เพิ่นกำลังเห็นพี่ติเนาะเพิ่นกำลังมาเจอกันฮะแต่กี้น่ะแต่กี้อยู่กับอันพี่อรไทยอยู่ค่ะมาเจอน้องแล้วมาเจอน้องแล้วคุณเฟียน้องแล้วบัดนี้โอ้ควานจอยนะคะนู่นควานจอยมาแล้วนะคะน้อยๆเพิ่นก็รอได้พุ่นพุ่นโอ้นชุดเหลี่ยมม่องๆอยู่พุ่นค่ะอุ้ยน้ำโมบัง <laughs> น้ำโมบังน้ำโมบังนู่นค่ะนู่นนู่นของควานจอยนะคะเอ้ยดึงชุดพี่แล้วมือหน่อยๆที่ถอดชุดให้พี่แล้วฮึดอะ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 เฮ้ยเฮ้ยเออเดี๋ยวจะน้อยก็ได้กลับเพิ่นกำลังสู่ขวัญแล้วนะโมมาเส้นใดนะโมมาเส้นทางหน้าปะนี่ตินึกว่าแต่มาทางลัดโอ้มากับพี่อุ้มโอ้ยขาคือมีข้างเดียวโอ้เท่อีหลีว่าแต่งโตต่างหมู่เขาอีหลี <laughs> คนเท่คนเท่ใส่ขาข้างเดียวคนหล่อคนหล่อนะโมวะกำลังเห็นน้องนะคะกำลังเจอน้องเป็นหยังเป็นหยังขั้นติฮะขั้นติเฮ้ยเฮ้ยเอายองจังหน่อยกันเร็วเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮู้เพิ่นเล่นดินเพิ่นได้เล่นน้ำแล้วเพิ่นเล่นดินพี่ปีกำลังกินเลยนะคะนี่ไปหยังน้ำเพชรจะกลับบ้านละติน้ำเพชรจะกลับบ้านแล้ว โอ้ อย่างรอเลยครับ รถพ่วงรถพ่วง เว้ยดึงผ่านแล้ว <laughs> เฮ้ยปกนานแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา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 
เอาบ่ได้แล้วช่วยเหลือตัวเองเด้อ
ว่านั่น เปิดออกไปเลย ตอนนี้กำลังแจกของชำร่วยนะคะตอนนี้ แดดร้อนแล้วแดดร้อนแล้วก่อนเดี๋ยวก่อนจะไปหาจังคอยอาบน้ำเอา มีน้ำให้อาบอยู่เพิ่นมีน้ำให้อาบอยู่ ตอนนี้ควานเฉียวกำลังแจกของชำร่วยนะคะ เอาคือใส่เกียร์ถอยใส่เกียร์ถอยไปใส่ ฮะใส่เกียร์ถอยไปใส่ที่ไปหาพี่อรไทยติ พูดอะพูดอะพูดอะหน่อยๆพึ่งกับพ่องพูดอะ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 ไอ้ยาเฮ้ยเฮ้ยดึงแม่แล้ววะดิ ใส่เกียร์ถอยไปใส่ หูจักเพิ่นบ่นั่นหูจักเพิ่นบ่นั่น หมุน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 เออเลี้ยงแถวเลี้ยงแถว แจกของชำร่วยนะคะแจกของชำร่วย ตอนนี้ยืนเรียงหน้ากระดานนะคะรอรับของชำร่วยนะ ว่าเขาแถวน้ำมูคือกันล่ะ เห็นตะบูนะเห็นตะบู โอ้ มีมาลัยให้ด้วย โอ้ ตกแล้ว เออนั่นน่ะพี่เมย์เออนั่น เก็บเอาเองเลยเออ น้องน้ำเพชรเพิ่นมาหาพี่ปีพุ่นพุ่นเพิ่นตักใต้พี่ปี ก็ได้ อบตเขียวอบตเขียว <laughs> แจกของชำร่วยนะคะของชำร่วย
ติดทำไมแห้ง
น้องไอด้า
ยายคอยเปล่านะไม่ไม่เอาถุงเด้อ ไม่ไม่ รถไปส่งกันไม่ส่งรถอย่างมาก
ยัง สาวปี <laughs> เฮ้ยดวงน้องน้ำเพชร กลับบ้านบ่เฮา กลับบ้านบ่วันนี้ แดดฮ้อนอยู่สวยเด้อก็ฮ้อน ฮะ
พี่ฟาร์มเต้
มาเต็มมาปีมาเต็มกลับบ้านบ่กลับพร้อมนะโมบอกคือสิกลับพร้อม เด้ โอ้เพิ่นอยู่ไก่น้องน้ำเพชรละพุ่นติดเขาอ่อนต้อน จะกลับบ้านแล้วนะคะตอนนี้เด็กๆจะเดินทางกลับบ้านนะคะเพราะว่า พิธีก็ได้เสร็จแล้วนะคะมอบของชำร่วยเรียบร้อยแล้วโอ้พี่ต้องแต่งเต้นว่ะอ่ะอ่ะ ขอเต้นจังหน่อยในก่อนกลับบ้านว่าสันเฮ้ยเฮ้ยเออพี่อรไทยอยู่กลางเลยวะ ไปแล้วไปแล้วน้ำโมหน่อยน้ำโมหน่อย น้ำโมหน่อยก็ต้องเป็ด กลับแล้วนะน้องๆเริ่มทยอยกลับแล้วนะคะ ก็ใส่ล่ะพี่ปี สำหรับคลิปนี้นะคะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะคะสำหรับยอดไลค์นะคะคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าจ้า จ้ากันเร็วจ้ากันเร็ว จ้าบอจ้าสวย ไปได้แก้มแดงมาตาใส่